สวัสดีค่ะ แนะนำการใช้งานหน้าเว็บ กราฟิกดีไซน์หัวใจสร้างสรรค์นะคะ หลังจากที่เราเข้ามาที่หน้า Google นะคะเราเข้าไปที่ตรง ดับเบิลยู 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 ตรงนี้นะคะ เราจะใช้ ไอ อี Chrome หรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นเว็บเบราว์เซอร์ B O O S A P A R dot wordpress dot com หลังจากพิมพ์เสร็จแล้วก็ Enter หนึ่งครั้ง นี่จะเป็นหน้าเว็บนะคะ ที่เราใช้ในการศึกษาในครั้งนี้นะคะ อ่า เว็บนี้นะคะเป็นเว็บของกราฟิกดีไซน์หัวใจสร้างสรรค์เป็นเว็บของเป็นเว็บการสร้างภาพกราฟิกนะคะ นี่คือหน้าหลักของเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวเลื่อนให้ดูนะคะ หน้าหลักของเว็บไซต์ นี่คือส่วนด้านล่างนะคะ หน้าตรงนี้นะคะ จะเหมือนกับตรงนี้นะคะ แต่จะเป็นหัวข้อย่อยๆแยกออกมาจากตรงนี้ให้เราดูแบบละเอียดเลยนะคะ การใช้งานหน้าหลักแล้วก็ส่วนประกอบของหน้าหลักนะคะ ก็จะมีเนื้อหาตรงนี้ ปุ่มค้นหาหน้าหลักตรงนี้นะคะ แล้วก็เมนู เมนู แล้วก็มีรายละเอียด แล้วก็มีส่วนด้านล่างของเว็บ หลังจากที่เข้ามาหน้าเว็บไซต์แล้วเราจะมาแวะแสดงความคิดเห็นบ้างก็ได้นะคะ แค่มาเลือกตรงนี้แล้วก็โหวตนะคะ โหวต หรือว่าเราจะถ้าอยากลิงก์เว็บไซต์เดี๋ยวลิงก์ให้ดูก็ได้นะคะ คลิกเข้าไปนะคะ สังเกตดูนะคะ จะมีอีกหนึ่งหน้าต่างขึ้นมา คือหน้า YouTube ตรงนี้ที่เราเชื่อมต่อนะคะ เราก็แค่คลิกตรงนี้นะคะ close tab ตรงนี้นะคะ ปิดออกไปเลย แล้วก็กลับมาที่หน้าเว็บเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราอยากจะแสดงความคิดเห็นให้หน้าเว็บนะคะ เราสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะคะ สังเกตดูค่ะ ตรงสีตรงนี้นะคะ ที่มันบอกว่าไม่มีความคิดเห็นทุกหัวข้อนะคะ พวกนี้เราสามารถคลิกเข้าไปเพื่อแสดงความคิดเห็นได้ค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะเลื่อนลงมาด้านล่างแบบนี้ เราจะเห็นตรงนี้ค่ะยังไม่มีข้อความใครมาโพสต์นะคะ ถ้าเราใส่ความคิดเห็นตรงนี้นะคะ ความคิดเห็นแล้วก็คลิกตรงนี้นะคะ มันจะมีให้เราเลือกนะคะ WordPress แล้วก็ Twitter Google นะคะ ที่ใช้ในการเชื่อมต่อการออนไลน์ ส่วนมากเราใช้ Facebook ใช่ไหมคะ แล้วก็เลือก Facebook จะมีหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานะคะ ปึ๊บ อ่า บางครั้งมันจะให้เราตกลงก่อนนะ เพื่อให้ให้อะไรการเชื่อมต่อข้อมูลของเรากับ Facebook นะคะ อ่า หลังจากเสร็จปุ๊บเราสามารถแสดงความคิดเห็นได้เลยค่ะ แล้วก็ความเห็นปึ๊บ นี่นะคะ มันก็จะมีชื่อของเรา แล้วก็ความคิดเห็นของเราด้านล่างตรงนี้ แล้วก็มีภาพที่เราใช้ใน Facebook มันจะเชื่อมต่อกันนะคะ หลังจากที่เราแสดงความคิดเห็นเสร็จ เราจะกลับมาหน้าหลักก่อนก็ได้ เพราะว่าทำให้ดูนะคะ วิธีแสดงความคิดเห็น หลังจากที่เราได้เชื่อมต่อความคิดเห็นไปแล้ว เราอยากจะแสดงความคิดเห็นอื่น แล้วก็แค่คลิกเข้าไปตรงที่ไม่มีความคิดเห็นหรือว่าความเห็นก็ได้นะคะ ที่มันขึ้นมาให้เรา อ่า ตรงนี้นะคะจะมีคนโพสต์ไปแล้วประมาณสองคนนะคะ นี่แบบนี้แล้วเราก็มาแสดงความเห็นต่อได้ ซึ่งเราไม่ต้องเชื่อมต่อกับระบบที่ทำตอนแรกนะคะ อ่า เรากลับไปดูรายละเอียดของหน้าหลักก่อนนะคะ การใช้งานหน้าหลักนะคะ อ่า ถ้าเรายังใช้งานไม่เป็นก็วิดีโอตรงนี้นะคะ ด้านล่างที่บอกว่าแนะนำการใช้งานโดยให้ดูการใช้งานจาก YouTube ด้านล่างนี้ อ่า YouTube ตรงนี้นะคะ เพื่อนำไปสู่เนื้อหาการเรียนต่อไป ถ้าเราเรียนรู้จาก YouTube เสร็จ เรารู้จักวิธีการใช้งานหน้าเว็บ เนื้อหาต่อไปนะคะ หลังจากที่เราเข้ามาดูรายละเอียดของหน้าเว็บเสร็จ เราไปที่จุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ